ค่ะคุณผู้ชมคะส่งท้ายกันที่ภาพบรรยากาศงานแสดงโขนกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจัดการแสดงโขนชุดใหญ่เต็มรูปแบบเรื่องรามเกียรติ์ตอนรามาวตารสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยอันงดงามค่ะ นายศิวะธรรมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานต่างๆประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมรับชมการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนรามาวตารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม Charming เชียงใหม่ Flowers Festival 2026 ที่บริเวณเวทีกลางส่วนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่สุดยิ่งใหญ่อลังการค่ะใช้เวลาแสดง 2 ชั่วโมงเต็มการแสดงโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมเพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะการแสดงโขนและส่งเสริมการท่องเที่ยวของเชียงใหม่
นอกจากนี้ยังเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในฐานะที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ศิลปวัฒนธรรมไทยทรงทุ่มเทพระวรกายในการอนุรักษ์ส่งเสริมและฟื้นฟูศิลปะการแสดงของชาติให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยทั้งนี้ประชาชนนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจในการแสดงโขนสามารถมาร่วมรับชมการแสดงโขนในรอบปกติได้ภายในงาน Charming เชียงใหม่ Flower Festival 2026 ที่บริเวณสวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์วันละ 3 รอบในเวลา 19 นาฬิกา 20 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2569 ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังสามารถไปดูได้นะคะในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตามรอบที่คุณนิชนันบอกเลยค่ะคุณผู้
ใช่ ค่ะ